ค่ะวันนี้เราจะมาทำเค้กกล้วยหอมแบบง่ายๆนะคะไร้แป้งนะคะ ส่วนผสมก็จะมี กล้วยหอม5ลูกนะคะ มีมะพร้าวคั่วนะคะ แม่ขุนทองซื้อมะพร้าวมาแล้วก็คั่ว115กรัมนะคะมีไข่ไก่ไข่แดงนะคะ6ฟอง น้ำตาลทรายแดง100กรัมนะคะเราจะแยกไข่ขาวออกมานะคะแยกไข่ขาวกับไข่แดงออกมานะคะ ไข่ขาวก็6ฟองนะคะเตรียมไว้ ค่ะเดี๋ยวเราทำไข่แดงก่อนเนาะ แม่ขุนทองก็ใส่ ไข่ไปนะคะ ใส่ไข่แดงไปนะคะ ค่ะแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายแดงไป ใส่เกลือไปเล็กน้อยนะคะปลายช้อน คนให้เข้ากันนะคะ ใส่กล้วยหอมบดไป ส่วนผสมมันจะไม่เหลวเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวจะเหลวตอนที่เราเอาเมอแรงใส่นะคะอันนี้ก็ คลุกคร่าวๆให้เข้ากันนะคะ มะพร้าวคั่วลงไปนะคะแป้งมะพร้าวหรือมะพร้าวคั่วก็ได้นะคะ มันจะมีดำนิดหน่อยนะคะแม่ขุนทองเผลอไปนิดเดียวเท่านั้นเองนะคะมันก็ เผลอไปนิดเดียวก็ทำให้ไหม้ได้เล็กน้อยนะคะก็ ชอบหอมๆเนาะ นะคะคลุกเท่านี้นะคะแล้วก็พักไว้ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาตีเมอแรงกันนะคะก็มีไข่ขาว6ฟองนะคะมีน้ำตาลทรายขาวนะคะ60กรัม ก็มีน้ำมะนาว1ช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวอันดับแรกมันจะเสียงดังนิดนึงนะคะเราจะตีให้เป็นฟองหยาบนะคะเราจะตีแค่ความเร็วต่ำก่อนแล้วก็เพิ่มหลังจากใส่น้ำตาลก็เพิ่มเป็นความเร็วปานกลางแค่นั้นนะคะฟองหยาบแล้วใส่น้ำมะนาวลงไปเลยค่ะฟองหยาบแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มต้นจาก speed ต่ำแล้วก็ปรับเป็น speed กลางนะคะให้ตั้งยอดอ่อนแค่นั้นนะคะ ค่ะให้ขึ้นเป็นรอยตะกร้ออย่างนี้นะคะ แล้วก็ตั้งยอดอ่อนแบบนี้ นะคะแค่นี้พอนะคะ เดี๋ยวเราจะมาผสมกันเลยนะคะ เราก็ได้เมอแรงมาแล้วใน ส่วนไข่แดงเลยนะคะค่อยๆตะล่อมไปนะคะ ตะล่อมไปเรื่อยๆนะคะ จนมันเข้ากันไม่ต้องทำแรงนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปอบนะคะวันนี้ ลองกระดาษไขก็ได้นะคะใบตองก็ได้ คนได้แล้วเราก็ทยอยใส่พิมพ์ไปนะคะ เราก็วอร์มเตาอบไว้ที่180องศาถึง200องศานะคะ วอร์มไปสัก10นาทีนะคะแล้วก็อบไปประมาณสัก25นาทีถึง30นาทีนะมานี้นะคะเดี๋ยวส่วนนี้แม่ขุนทองจะไปอบนะคะเดี๋ยวทำค่ะอีกส่วนหนึ่งนะคะเหมือนกัน นึ่งไฟกลางนะคะไปสักประมาณ 20-30 นาทีคอยเช็คเอานะคะแล้วนะคะ ตัวที่อบในเตาอบนะคะ แม่ขุนทองอบไป25นาทีนะคะน่าจะเกรียมนิดนึงนะคะยังร้อนอยู่ นะคะตัวนี้คือเค้กจะยุบตัวนะคะบอกไว้เลยนะคะเพราะว่าไม่มีส่วนผสมของแป้งนะคะ ดีเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวปิดเตาเลยดีกว่าค่ะนะคะตัวนี้ ก็จะเป็นลักษณะว่า เรานึ่งนะคะหน้าก็จะไม่เกรียมนะคะหน้าก็จะออกขาวๆนะอยากให้หน้าเกรียมก็เอาไป อบสักอีกสักแป๊บหนึ่งหรือทานแบบนี้ก็ได้นะคะบางคนชอบทานอาหารคลีนนะคะถ้าเป็นอาหารคลีนคุณก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลลงไป นะคะบางคนใส่ไปนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วแต่หรือจะใส่น้ำผึ้งเรียบร้อยแล้วนะคะเค้กกล้วยหอมไร้แป้งของเรานะคะ ก็จะมีทั้งแบบนึ่งนะคะแล้วก็แบบอบนะคะ ลองทำรับประทานกันดูนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ